หากพูดถึงหมู่บ้านเพื่อการท่องเที่ยวของลพบุรีนั้น บ้านบางขันหมาก เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่หากมาลพบุรี ต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่ ชาวบ้านบางขันหมาก ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์มอญที่มีศิลปะวัฒนธรรมคงเอกลักษณ์ชาวมอญไว้อย่างเหนียวแน่น จึงมักมีการประกอบศาสนกิจในวัด และวัดสำคัญของชาวมอญคือ วัดอัมพวัน วัดอัมพวัน เดิมชื่อวัดสุด เป็นวัดเก่าแก่ในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ วัดนี้เป็นวัดที่มีพระเถระเชื้อสายรามานปกครองวัดมาโดยตลอด ประกอบกับชาวมอญเป็นผู้มีจิตเป็นกุศล ยึดมั่นในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า จึงสร้างวัดในบวรพุทธศาสนา เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของลูกหลานชาวมอญ หากจะท่องเที่ยวต่อในชุมชนบ้านบางขันหมาก เราจะพบศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงก้าวตามพ่อ ซึ่งที่นี่รวบรวมองค์ความรู้อยู่ในฐานต่างๆ ให้เราได้ซึมซับตามศาสตร์พระราชา เช่น ฐานเศรษฐกิจ ฐานเตาชีวมวล ฐานเกษตรอินทรีย์ ที่นี่เรายังพบปราชญ์ชาวบ้าน ให้เราได้เรียนรู้ศึกษาถึงศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านขนมไทย ด้านจักสาน หรือแม้กระทั่งด้านศิลปวัฒนธรรมของชาวมอญ วันนี้เราได้มาซึมซับวิถีชาวมอญกันแบบเต็มอิ่มแล้ว นอกจากจะได้ความประทับใจในศิลปะวัฒนธรรมของชาวมอญ เรายังรู้สึกรักและโชคดีที่เกิดเป็นคนลพบุรี